สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูบาสและครูเรียมอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูบาสจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่องกิจกรรมการเคลื่อนไหวและจังหวะ เด็กๆมาดูกันนะ ครูบาสจะพาเด็กๆไปเต้นเพลงอะไร เด็กๆเต้นตามกันนะคะ ไปกันเลย
ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอน้ำน้อย ที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็น ฉันเย็น ฉันจึงเข้ามา เข้ามารวมตัวกัน มาผูกสัมพันธ์เป็นเมฆ ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอน้ำน้อย ที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็น ฉันเย็น ฉันจึงเข้ามา เข้ามารวมตัวกัน มาผูกสัมพันธ์เป็นเมฆ ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเพลงที่คุณครูนำมาฝาก เด็กๆสามารถร้องตามและเต้นตามกันได้ไหมเอ่ย เก่งมากค่ะสำหรับวันนี้ครูบาขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ